ก็อัดก่อน <laughs> ลืม
<chuckles>
อัดคลิปไปนำครับผม หวัดดีพายไสหลอนหวัดดีครับลูกพี่ไพหวัดดีทุกท่านพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
น่าน่าน่าจะเต็มแล้วครับตัวแม่
บ่ครับคันนี้บ่มีระบบนาซาครับผม
เต็มเต็ม อา
มาสจหวัดดีลูกลูกพี่อิหยังกลูกพี่กะเนกลูกพี่การลูกพี่อิหยังล่ะลูกพี่หยังสักอย่างนี่ล่ะครับผมอ่านบ่ถูกครับขออภัยขออภัยนะครับเรื่องเพลงอาจสิบ่ได้เปิดเพราะว่าคิดถึงครับผมคิดถึงเสมอเนาะเรื่องเดิมครับเรื่องเดิมไปเดี๋ยวไปเบิ่งเทคโนโลยีใหม่ครับรถดูดดินว่าซั่นนะ
<chuckles>
<chuckles>
คุมงานโดยเสี่ยบอยครับ
พี่ พี่ พี่นุ๊กเดิน เดินหน้าหน่อยได้ไหมครับพี่ <chuckles> อา โอเคครับผม
ขึ้นมานี่เลยดิ ไหลไปตามสายพานเลย แจ๋วจริง
โอ้ขึ้นสูงเลยพี่ตะวัน
อืม <chuckles>
เอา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  ติดดูดว่าหั่นนั่นออกเกือบบ่ได้
<chuckles>
ติดดูดเสย
<laughs> ดูดดูดเข้าไปแย่เลยนะครับหัวหน้า
ครับนี่ครับ
<chuckles>
เอาไหลลงแล้ว
น่า น่า น่าจะเต็มแล้วครับ
ไป
อ้าว <chuckles>
อ้าว อันนี้มาแล้ว
เออ พอดีอะ เต็มพอดีเลย
มาแล้วมาแล้วหัวหน้าจูมาแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเลยครับมาดึกๆครับมื้อนี้มาคือเก่าแล้วครับเริ่มเฮ็ดงานแล้วมื้อนี้เฮ็ดงานอีกแล้วครับทีมงานมาแล้วครับผมล็อกกี้ของผมล็อกกี้ครับมื้อนี้ สาม เอ็ม หำแปดหัวหน้าตะวัน
<chuckles>
สาม เอ็ม คันนี้กระบะใหม่นี่หัวหน้านุก
ของผม ของคนรอ
ซูโม่ซูโม่รถรอเพิ่นว่าของเสี่ยบิวมาแล้วไอ้โอ้เสี่ยบิวครับ
ฮัลโหลครับ
ทรงผมเท่ครับ
โอ้ย รอครับ
ครับผม
โอ้ยบ่ได้อันนี้หัวหน้าได้เล่นบ่ครับเล่นหยังอ่านแหน่ว่าได้น้องเนมผมบ่ได้
<chuckles> รอครับ
เออ
เข้ามาดูหลายวันครับไปเหนือโอ้แม่นบ่พี่ไผโอเคมื้ออื่นได้เอาแบบสว่างแจ้งเลยนะครับอ้ายได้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  เอฟ ซี ครับผมหัวหน้านรกไทยขออภัยผมลืมเลื่อนเม้นเม้นบ่เลื่อนให้ว่าดีครับลูกพี่แม็กนอมอหวัดดีครับผู้สร้างน้องชายสุดหล่อหวัดดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
อืม
ไปไสล่ะลูกพี่เฮานี่ คิดว่าไปไส
รอเสี่ยบอยนำ
โอ้
รอเสี่ยบอยนำ <laughs>
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมออกไปส่งปากทางอะครับหัวหน้า
ไป
<chuckles> เดินเอาเลย <chuckles>
ไปแล้วบ่ลูกพี่
อ๋อ
ไป
สัก สัก สักครู่ครับหัวหน้า แป๊บ ผมเอารถอันนี้ไปดีกว่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถนำก่อนดีครับดีครับพี่รอเลยรอบอหยองคือเก่าครับเริ่มหยองอีกแล้วครับผมบริษัทอีกแล้วเห็นยังครับเดี๋ยวถ่าถ่าหัวหน้างานก่อนโอ้
อ๋อ สัก สักครู่ ไป อ๋อ อยู่จุดตรงนี้ตอนนี้ อ๋อ ทาง ทางนี้ตรง ตรงไปเลยครับหัวหน้า ตรงสุด สุด
สุด
สุดเลยครับ ฮ
สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ ใช่ครับหัวหน้า
มันจะสุด
ไปไป
เราจะเห็นเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับอยู่
โอเค
อยู่ซ้ายมือครับหัวหน้า สระ เป็นสระครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับผม ครับ
ซ้ายมือ
คอยรถต่อแล้ว
<chuckles>
ซ้ายมือ
โอ้ยสามเอ็มแซงไปแล้วแซงได้บ่
แซงอะไร แซงแซงอะไร
<chuckles>
โอ้สามเอ็มแซงไปแล้วโอ้ยสามเอ็มแซงไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวรอชั่วโมงก่อนกำลังลอยลำ
<chuckles>
ใช่
บิว บิวเอาเครื่องเครื่องไหนมาครับ
จัดไปก่อน
สี่ร้อยครับ
โอ้
เออหัวหน้าค้าง
ที่ที่ปิ๊กทำใหม่
เออพี่ค่ะ
ปิ๊กยอม ปิ๊กแพ้ผมไง ปิ๊กก็เลยทำใหม่
อ๋อ
<chuckles>
จวด
คือห่างเป็นทุ่งแท้ลูกพี่
ไม่ได้แล้ว
คือห่างเป็นทุ่งนี่แหละ
โอ้แซงกันมาอีกแล้วครับแซงกันมาอีกแล้วล็อกกี้แลนด์อยู่ร้อยหนึ่งเอง
ร้อยสามแล้วผม
ตายแล้วมาแล้วมาแล้วซูโม่ไปอีกแล้วครับเฮ้ยใส่เอาจักบาทซะเนาะ <laughs> บีบแต่ไทยพร้อมเอ้ยเดี๋ยวก็จูบลูกเจ้าดอกจะจวดครับวันนี้แข่งกันครับ
อ่ะ
<laughs> ผู้อยู่ข้างหลังคือบ่เว้านำหมู่ล่ะลูกพี่ อย่าแวะตัด อย่าแวะตัดอ้อยเด้อ
ไปรับพี่น้อง
อย่าแวะตัดอ้อยเด้อครับ
เอ้าพี่พี่พี่ผมวิ่งสุดแมปแล้วอยู่ไหนล่ะนี่
โอ้ยเบรกเบรกเบรกมานั่งเบรกเบรก
หลุดแมปแล้วเด้อลูกพี่หลุดแมปแล้ว
อยู่ตรงนั้นป่ะเสี่ยบอย มันมีแยกใช่ไหมครับ กองดินอยู่ตรงนั้นอ่ะ
บ เป็น เป็นสระน้ำเลยครับหัวหน้า
เออสุดสุดแล้วนะ
อยู่ซ้ายมือครับ
โอ้วิ่งพากันมาสุดแล้ว
ก่อนก่อนก่อนสุด
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก่อนก่อน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วครับ
อาครับ
เห็นแล้ว
ที่ไหนเนาะ
จวดจวดครับพี่น้องจวดจวดครับถมสาเลยนี่
โอ้เห็นแล้ว โอ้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 ไปอ๋อหนองน้ำตรงนี้บ่โอ้โห
หัวหน้าบอยมา
ภายในนะครับบอก
ถม
ภายในครับผม
หัวหน้าบอยมาถมไว้แล้วนี่หว่า
อา ใช่ ๆ ครับ <chuckles> ผมว่าจะถมสระสักหน่อย เล่นคนเดียว <chuckles>
โอ้นี่ไงมีทีมงาน
ภายในครับ ประมาณนี้ครับ
มีมีทีมงานมาช่วยถมแล้วนะ
ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตาม
<chuckles>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออหัวหน้า
สิวเสียดครับพี่น้อง
บ่เคยล็อกเด้อลูกนี่เด้อ
บ่ล็อกดอกลูก
บ่เคยล็อกเด้อลูก
บ่ล็อกดอกเอวหวานอย่างเดียว
แม่น
บ่ค่อย บ่เคยปล่อยเด้อลูก บอกไว้เลย บ่เคยปล่อย
ล็อกอย่างเดียวเอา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 ไปดำแม่ก่อนเฮ็ดหยังวะ
ลอกอย่างเดียว
อ้าวหัวหน้าบอยทำไมมันดำไม่ได้
บ่ใส่สายบ่ลูกพี่
ลืมลืมใส่ อา ลืม ลืมใส่สายไหมครับ?
ใส่ใส่แล้วครับ
หวัดดีทุกท่านนะครับผมหวัดดีหวัดดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
ไม่ เป็นเป็นเป็นอะไรไหมครับ?
ได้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 
ได้แล้ว
อ๋อ
ได้แล้ว
อ๋อ ครับผม
ต้องวิ่งทำเวลาด้วยนี่ตามเอ็มวิ่งทำเวลาไปแล้วทำเวลาจวด
ขึ้นเร็วกันแท้
ๆจวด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 แป๊บเดียวอย่าหลงลูกเด้อลูกพี่
<laughs>
โอ้ไม่รู้กันไปแล้ว
ว้าวเนาะ เอาลูกหมู่พู้นแหล้วไปบัดนี้ <laughs> เสยพู้นแหล้ว มื้อวานยังเอาลูกหัวหน้า เอาลูกไผบุมื้อวาน ผมไปเอาลูกไผบุ ลูกผมลูกผมเพิ่นว่า ลูกหัวหน้าบิวหรือลูกไผบุล่ะ
<chuckles> ผมผม ลูกผมครับ
ลูกหัวหน้าบิวเด้อเนาะมื้อวานเนาะ
แม่น ๆ
เพลาเดียวสิไปเอาสองเพลาพู้น เอ๊ย สิไปเอาสามเพลา ผมสองเพลา
มา มาคนละล็อกเลยลูกพี่ มา
เดี๋ยวท่าผมแป๊บหนึ่งเด้อ
เอาไปล็อกคุณดิล่ะ
เอ้า เฮ็ดหยังกันล่ะ
ไปล็อกคุณ ล็อกคุณ เอาเทียบท่าก่อนแม่ เอาไปก่อนเลยว่ะ
อยากลองเอาล็อกกี้ไหม
มาครับมา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลูกพี่นับหนึ่งสองสามไป
แบบใดนี่ ไป
ฮึฮึเฮ้ย
หวัดดีลูกพี่หวัดดีทุกพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
เฮ้ย
มื้อนี้สิแข่งรถให้เบิ่ง
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
มาครับหัวหน้า
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วร้อยสามแล้วร้อยสามแล้ว
เดี๋ยว ๆ ๆ ผมเทิร์นเกียร์ก่อนหัวหน้า
ดีแล้ว ร้อยห้าแล้ว
เดี๋ยวเทิร์นเกียร์ก่อนเด้อหัวหน้า
อยู่อะ
ได้ได้
มา
ลูกพี่ร้อยห้าร้อยหกแล้ว
มา
นับบ่ หนึ่ง
ร้อย
ๆหนึ่ง
สอง
เจ็ดแล้ว
สองสาม
ไป ไปเลย เอารถผมบ่แล่น
<chuckles> แข่งแข่งกันซะแล้ว
เอารถผมบ่แล่นเดี๋ยว รถผมบ่แล่น เอารถผมคือบ่แล่น
โอเค
อุ้ย
<chuckles>
รถผมวิ่งร้อยแปดอะ
โอ้โห <chuckles>
เฮ้ยสองร้อยแล้วอะสองร้อย
เอา รถผมบ่แล่นลูกพี่ โอ้แล่นแล้วเดี๋ยว
เรียบร้อย
เกียร์หน้า ไปเลยพี่ หนึ่ง สอง ไป
โอ้ของผมวิ่งสองร้อยสิบอะพี่
โอ้ย คันนี้ได้บายหัวหน้า อย่าลืมเด้อ
โอ้ สามเอ็มถึงก่อนเขาเลยครับ <chuckles>
โอ้โฮ โอ้ จวดหัวหน้า
แล่นเท่าไหร่นะครับ
ร้อยยี่ครับตันแล้ว
ไปไหนเนาะ
ผมตั้งไว้แค่ร้อยยี่
ผมร้อย ร้อยสิบหกสิบเจ็ดล่ะ ร้อยยี่แล้วร้อยยี่สามสิบ
ผม
ร้อยยี่สามสิบ อย่าคิดเลนหลายติอย่าคิดเลนหลายลูกพี่
ผมตั้งไว้แค่ร้อยยี่
ให้ไปนำแหน่นี่สิแซงแล้วได สิแซงคืนได้ เอ้านั่น นั่น เอาแล้ว เอาแล้ว ต้นไม้ เสา เสาไฟ
เดี๋ยวผมไปฝั่งโน้นครับ
โอ้
เอาล็อก
โทษๆหัวหน้า
ล็อกกี้แล่นร้อยสามสิบเด้อครับ
โอ้ เดี๋ยวผมไปตั้งใหม่ก่อน
<laughs> มีแต่คนบ่ยอม
บู๊ย บ่เห็นฮอดไงหัวหน้า หัวหน้าบิวว่ะ แล่นแบบ
แข่งได้เด้อแข่งได้เด้อแข่งได้เด้อ
ได้ได้ได้
อยากชนล็อกกี้
โอ้หัวหน้าค้างบ่
อยากชนล็อกกี้
ฮะ รถห้าง
บ่ ของหัวหน้าค้างบ่
บ่
โอ้ ของผมคือค้างวะ
ของผมเป็นปกติ
กระตุก
อุ๊ย ผม มื้อนี้ผม
บ่
มื้อนี้ผมก็
โอ้
บ่รู้กัน
ถอยไฮครับถอยไฮ
<laughs> มาได้ละ ได้ไหมไม่ ถึง
อ่า
เสี่ยบอยแล้วเสี่ยบอยเคยวิ่งได้เท่าไหร่นะ
สามร้อยครับ
คันเนี้ยเหรอ
โอ้ อ่าแต่ผมปลดมันนะปลด
เพราะผมตั้งไว้แค่ร้อยยี่ไง
อ๋อใช่ใช่ครับก็ก็ตันตันร้อยยี่เลยครับถ้าถ้าตั้งสามร้อยคือตันสามร้อยเลยครับ
โอ้ โอ้มาหัวหน้าเอาไป
รถรถผมมันไปถึงอ่ะ
หัวหน้ามาผมเดี๋ยวผมตั้งก่อน
โอ้ ตังคือ
<laughs> ผมตั้งก็ แต่เวลามันออกมันออกตัวมันไม่ค่อยไหวครับ
ตังคือกัน
เหรอ
อ่าใช่ฮะ
สัก สักสาม สักสอง
สามสาม สามร้อยก็ได้ได้ได้อยู่ครับ
เหรอ สักสองร้อยพอไหมหัวหน้า
ได้ร้อยยี่ก็ได้ ผมเอาร้อยยี่ก็ได้ หวัดดีหามตัวหวัดดีพี่หยองสวัสดี สู่ขู่สู่คนพี่น้องสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์อย่าได้จม กระตุกบ่พี่น้องมานี่กระตุกคือเก่าแล้วเนาะ
หัวหน้า
รอคิว รอคิวเยอะเลยครับ
หัวหน้าบอยไอ หัวหน้าใส่เกียร์อะไรไป
ผมผมผมชอบใส่เกียร์
หกใช่ไหม
Full Power Shift นะครับ ถ้าถ้าหกมันมันจะปู้ เทอร์โบมันปู้
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
นอนก่อนอายครับผมหัวหน้าตะลุงไฟนอนหลับฝันดี
โทโบชิปเหรอ
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนพี่น้องสวัสดี
ฟู ใช่ป่ะ
อ่า
สวัสดีครับฝาก
ใช่ใช่ครับผมชอบ
ฝากกดไลค์เป็นกำลัง
Full Full Power Shift
ใจให้
อ๋อ
กดให้แล้วครับผมแจ๋วเลยพี่ very good
ว่า หัวหน้ายองเดี๋ยวเอาไม้เด้อโอเค้
โอ แขนผมอีกแล้ว
<chuckles>
ไปได้ ได้เบิดละ พอหัน หัวหน้าแซงผมไปแล้วคือจังหัวหน้าสะลอ คือจังหัวหน้าพุ่งไปแบบพุ่งไปเลยได้ตอนแซงขึ้นนะ
โอ้ แมนแมน
ผมนี่ซับเกียร์เป็นซับแล้วครับ วิละเกียร์เลย รอบมันจัดเกินรอบพี่คิดฮอดน้องเนม้คิดฮอดไอ้น้อยคิดฮอดที่กันน้องเนม
โอ
คิดฮอดสู่ผู้สู่คนล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณครับสำหรับการกดไลค์ ผมได้งบประมาณแล้วเดี๋ยวผมเฮ็ดเครื่องใหม่
รถลูกพี่
ฮัลโหลครับผม
ครับผม ไป
หวัดดีลูกพี่สามสายแน่ลูกพี่ไผมีสามสาย
แข่งบอลแข่งบอลล็อกกี้
เออ นี่นี่นี่ฟังเสียงคันนี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงสามสายซูโม่กันอ่ะลูกพี่จัดให้ตั้งสเต็ปครับ โอ้ โอ้ บะ
เออ
เขาทาปานเรือเรากินเอ้ยบ่แม่นซูโม่ เอ้าหัวหน้านกไปไส คุมงานบ่ เอาเอา สาม บี เอ็ม ข้างหน้านี่อ่า สาม บี เอ็ม ให้นะครับ
หัวหน้าบอยสนใจจะไปวิ่งด้วยไหมครับ
อ่าได้แล้วได้
<chuckles>
ผมจะได้ไปเอารถมาอีกคันหนึ่ง
แล้ว
อ๋อ ได้ๆ
เอาป่ะ
ๆ ๆได้ๆ
โอเค
ครับผม ผมเอารถปิ๊ก ปิ๊กก็ได้ครับผม
อ๋อหัวหน้าไม่ได้ซูโม่ใช่ไหม
อา ใช่ ๆ
อ่าได้ได้ได้
อ้าวพี่ทำไมมันไม่ลง
อ๋อ ผมผมต้องกด
อ๋อ
กดด้วยครับ
อ๋อ
โอ้เผลอผมแซงคิวเด้หัวหน้า
ว้าว่าไปแล้ว
<chuckles>
<laughs> เงินวันรับแล้ว
คนแล้ว บ่แล้ว
อ
เห็นมาเทียบ
อ๋อ ตะตะวันเต็มแล้วเหรอครับ?
เต็มแล้วครับพี่
อ๋อครับผม
แสนสองแล้ว
อย่าเด้ลูกพี่บ่แม่นกินนิ่มบ่ได้เดะรถบ่เต็มไปแข่งหมู่น่ะบ่ได้เดะ
เหลือสองแล้วเต็มแล้ว
<laughs> หวัดดีลูกพี่ปิยวัฒน์หวัดดีไม่มีเธอฉันคงเหงาหวัดดีธนภัทรหวัดดีท่านบ่อายบ่แตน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 หัวหน้าแม็กนอหมอว่าหวัดดีครับหวัดดีพ่อแม่พี่น้องโอ้พี่น้องเสมอครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมจงว่ามื้อนี้ผมบ่ได้แชร์ให้ของให้ให้ทีมงานแชร์ให้ครับโมโหกระตุกบ่วันนี้ผมไปปิด Discord แล้วผมก็มา stream หกสิบเฟรมดูกระตุกหรือเปล่าไม่รู้
ก็มีนิดหน่อยลูกพี่ได้อยู่
ซอยได้เด้
ใช่ใช่ผมก็กระตุก
ซอย ซอยได้เด้ลูกพี่ปิด จี พี ยู ใน Discord อ่ะปิดการ์ดจอบ่ให้มันเอาการ์ดจอไปเล่นนะลื่นขึ้นการ์ดจอบ่ดีบ่จังบ่เมื่อยแรงขอบคุณครับขอบคุณ
ตั้งค่าตรงไหนอะหัวหน้า
เข้าไป Discord
ดินหมดก่อนแล้วมั้งพี่
เข้าไป Discord ใช่ไหมครับแล้วก็ไปตั้งค่าบัญชีผู้ใช้แล้วก็หน้าตาหรือเปล่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวลืมอีกแล้ว
ครับ โอ้หน้าตา
เสียงและวิดีโอเสียงและวิดีโอ
เสียงและวิดีโอครับ
เดี๋ยว เห็นบ่ครับการเร่งความเร็วด้วยฮาร์ดแวร์ เอช สองหกสี่นะปิดเลย
เดี๋ยวนะมันอยู่ข้างล่างบ่
ผมต้องเฮ็ดบ่ลูกพี่
ข้างล่างครับเลื่อนลงมาอีก
ลูกพี่ผมต้องเฮ็ดบ่
ของหัวหน้าเด้
การอะไรนะ
การเร่งความเร็วด้วยฮาร์ดแวร์
การเร่ง
เอช สองหกสี่ การเร่งความเร็วฮาร์ดแวร์จะใช้การ์ดจอของคุณเพื่อประมวลผลการเข้ารหัสวิดีโออย่างมีประสิทธิภาพหากสามารถใช้ได้ไม่รู้เกี่ยวไหมแต่ว่าผมปิด
ผมบ่ต้องเฮ็ดแม่นบ่ลูกพี่
การเร่งการเร่ง
บ่ต้อง
โอเค
ความเร็วฮาร์ดแวร์สองหกสี่แม่นบ่
ครับปิดเลยแล้วก็เลื่อนลงไปทางใต้ก็ว่าครับไปอัปโหลดหรือหยังนี่ล่ะ
เต็มเต็ม เต็มแล้วครับพี่
แล้วก็เลื่อนลงไป
อัปโหลดด้วยเหรอหัวหน้า
ครับ
มันต้องอัปโหลดด้วยใช่ไหม
เอออัปโหลดด้วยเหมือนมันแก้ไฟล์
โอเค
เผื่อมันลื่น ก็บ่รู้ดอก ผมก็บ่รู้ดอก แต่ว่ามีหมู่ มี มีหมู่เขาเล่นเกมแล้วเขาบอกว่าไปปิดเขาว่า ทันบ่อ้าย ทันอยู่หัวหน้าธนวัฒน์ทันครับ ลูกพี่ปิยวัฒน์หวัดดีครับ มาใหม่สวัสดีลูกพี่ ฝากกดไลก์เป็นกำลังใจให้นำ กดติดตามนำนะครับ
หัว หัวหน้าบอยเอาคันไหนนะ เดี๋ยวผมไปซื้อมาให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
รถรถ รถปิ๊กก็ได้ครับ
รถปิ๊กใช่เปล่า
เปิดเพลง
อา ครับผม
เปิดเพลงแพงอ้ายให้ฟังแห
คันใหม่ใช่ไหม?
อาใช่
น่ โอ้ผมผมขออภัยครับ
ๆ ครับ
พอดีผมต้องเอาอัดคลิปมันติดลิขสิทธิ์ครับพี่น้อง ขออภัยหลายหลาย
หัวหน้าไม่ได้เอาเข้ามั้ง
เข้า เข้า เข้า
เอาเข้าแค่คันเก่า
เอา เอาเข้านะ
ปิด
โอ้โฮ คันเก่า
คันใหม่ คันใหม่
อ๋อ ๆ คันใหม่
คันใหม่หัวหน้าไม่ได้เอาเข้า
คันคันใหม่
นี่แหละลูกพี่คันใหม่เดะนี่
อ้าว เหรอ
อา
ไฟสีฟ้านี่คันใหม่
ผม ผม ของผมซื้อแล้ว
ผมอยู่
อ้าวเหรอ ซื้อแล้วใช่เปล่า
อา
ศรีสะเกษครับ
เดี๋ยวผม
อาใช่
ลูกพี่มาสเตอร์
ไปซื้อให้
อนุสรณ์หวัดดีครับ ผมอยู่ศรีสะเกษครับ
เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปขี่มาให้
เสียงเพลงผมต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่า
ครับ ครับผม
ผมเปิดบ่ได้ครับ
อ้าว แล้วลูกอะหัวหน้า
อา ลูก ลูก ลูกผมกำลังซื้อครับ
โอ้ พอดี
อา
มันมีรถประจำตำแหน่งแล้วเดะลูกพี่อ้าย ก็เลยได้ขับล็อกกี้ก่อนมื้อนี้
อา ครับ ครับผม
ได้
รวมพลหน้าเก่า <chuckles>
มีแต่รถเก่าเก่า
แม่นบ่ แม่นบ่ลูกพี่รวมพลคนหน้าเก่า
แต่ว่าวัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นครับ แต่ว่ามักรถเก่า วัยรุ่นคลาสสิกพี่น้อง
แต่เครื่องใหญ่แล้ว
วัยรุ่นคลาสสิก
แต่เครื่องใหญ่เบิดแล้ว
ครับ อืม โดยเฉพาะฮีโน่กระบะใหม่นี่ครับ วัยรุ่นที่สุด
รอ
หล่อที่สุดเลย
<chuckles>
หล่อที่สุดในทีมนำ
แจ๋วลูกพี่แจ๋ว
มาไป มากไป
เบิกเงินแหน่ลูกพี่
<chuckles>
เบิกเงินแหน่
ยี่สิบ
<laughs> มื้อคืนเอ็มร้อยสามขวดพู้นเด้อ ค่างัดรถกับหัวหน้าบิวนะ
มีสองครับ
ยังบ่ได้คืนเลยหัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถจับกัน
เอาอันนี้เดะ จนว่าได้ขายรถเนาะ จั่ง จั่งได้ซื้อรถใหม่หัวหน้า หัวหน้าตะวันบ่ได้ไปเล่นนำเนาะมื้อคืน
<chuckles>
สร้าง เข้าฟาร์มไผฟาร์มมันเดะมื้อคืนนี้
แม่น แม่นบ่
จอยฟาร์มไผฟาร์มมัน หาเงินแข่งกันบัดนี้ โอ้ยแล่นเที่ยวกันว่าซั้น
โอ้ <chuckles>
หัวหน้าบอยก็เบิ่งการตลาดบัดนี้ คอย คอยรายงานหมู่ว่าหินทรายอันใดขายดีก็ไปส่งไผส่งมันจั่งซี้นะ
<chuckles>
โอ้ แบบคักเลย
เป็นตาม่วนแท้วะ
เออ
เต็ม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 หรือยังครับพี่?
คันซั้นเราคือบ่สร้างทีม
ผมสร้างไว้ให้หัวหน้าอยู่เซิร์ฟผม
เก้าสิบ เก้าสิบหกครับ
สิทธิชัย หวัดดีลูกพี่
บ่
หวัดดีลูกพี่
โอ้
ลูกพี่ก้องศักดิ์หวัดดีครับ ผมมาแล้วครับลูกพี่
น่า
ก้องเกียรติหวัดดีครับลูกพี่
น่าจะเต็มแล้วนะครับพี่เต็มเต็มหรือยังครับพี่?
เอ้ยขจรเกียรติหวัดดี
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบหก
หัวหน้า เอ่อ
นี่ อะไรเลยครับ แบบใดเนาะ เอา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 ลงบ่ลูกพี่ลงอยู่เนาะ
ลง ลง ลงครับ
เออ ๆ ๆ หัวหน้า
ขอโทษครับขอโทษเอ้ยรถรถบ่ค่อยเบรกเบรกไม่อยู่รถไหลหน้าไหลหลังเบรกมันไม่อยู่ครับ
เบรกไหม
แก้ประกันเลยเดะ
สีถลอกซ่อมเครื่องเลยเนาะ
โอ้ ผมเช่ารถผม เขามาเดะ
โอ้
ผมเป็นลูกน้อง น้องเขาเดะ <chuckles> ผมเป็นลูกน้องเสี่ยบอย
เกมราคาประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทมั้งครับผม ผมบ่ได้ซื้อ เกมฟรีตั่วผม ผมเด็กเส้นตั่วก็ได้เกมฟรีครับ
เด็กเส้น <chuckles>
อืม แต่ว่าถ้ากระตุกครับ กระตุกบ่ลูกพี่นั่นแม่คอมอ้ายมันเก่าแล้วเด้ออ้ายไปเฮ็ดคอมใหม่เด้ออ้ายสิเล่นให้มันลื่นลื่นให้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายท่างบก่อนงบมาแล้วล่ะเหลือแต่ไปเฮ็ดใหม่อืมเฮ้ยกระตุกอีหลีตั่วเอาค้างไปแล้ว
เออ
คือค้างวะเล่นไปเล่นมาเกมบ่ค้างเดะเกมนั้นลื่นอยู่แต่ว่า
อืม
แต่ว่าอันนี้กระตุกเฉยบาดนี้สุดเลยครับกระตุกแล้วกระตุกแล้ว
หัวหน้าใช้เน็ตอิหยังครับ
สายแลนครับ
วันดูคอบ่
เน็ตสามบี บี
โอ้
เน็ต
เสร็จแล้ว
Wi-Fi เลยครับผม เราเตอร์เลย
ลูกพี่เที่ยวนี้ผมไปนอนแล้วเด้อ
โอเคครับเอ้ากระตุกเว้ยลูกพี่
โอ้
สวัสดีครับลูกพี่
มันก็
ตะวันไปนอนไวจังครับผม <chuckles>
ไม่แฟนแฟนมันทำงานแล้วไง
อ๋อ